สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวบราวน์อัศวินนะครับก็เป็นตัวเต็งทัดแสงเก่าอีกหนึ่งตัวนะจากคำใบ้บราวบาวนะครับถือว่าเป็นตัวบราวตัวละครสุดท้ายแล้วนะที่เรียกได้ว่ามีโอกาสมานะในตู้แสงเก่านะซึ่งเน้นไปแล้วนะครับว่าแสงเก่าเนี่ยก็จะมาก่อนนะเป็นช่วงกลางเดือนนี้อดใจรอนิดนึงนะถ้ามาไวก็จะเป็นช่วง 13 ถึง 17ช้านิดนึงก็ 18 19 ไม่หลุดไปจากนี้นะครับแสงจะมาก่อน 2 ตัวจากคำใบ้เบาๆคือแน่นอนน่าจะต้องมีบราวน์สักหนึ่งตัวนะซึ่งผมรีวิวไปหมดแล้วนะครับ ตัวบราวน์อัศวินเนี่ยผมมองว่าโอกาสมาเนี่ย 60% เลยนะครับโอกาสที่จะไม่มาเนี่ยประมาณสัก 40อันนี้ตัวเดียวก่อนนะเดี๋ยวผมไปเฉลี่ยดู 5 ตัวนะว่าแบบตัวไหนโอกาสจะมา มากน้อยแค่ไหนนะครับคือให้โอกาสมาสูงเนื่องจากว่า Ranger ยังค่อนข้างจะมาใหม่ๆอยู่นะครับการใช้งานก็เรียกได้ว่ายังใช้งานดีอยู่นะถ้าเกิดเอามาขายซ้ำเนี่ยผมว่าก็น่าจะขายได้อยู่เพื่อนๆคอมเมนต์บอกหน่อยถ้าตัวนี้มาเนี่ยอยากได้กันหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าบุตรใครไม่มี ID เล่นนะกลับมาเล่นครับโอ้ ID ไม่มีแล้วครับ ID ตัวใช้งานไม่ได้แล้วนะอยากจะได้ ID เล่นครับผมขอแนะนำเพจซื้อขายดีเกม Ranger ทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับไปหาซื้อ ID ได้เลยนะ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับไปเลือกเลยครับโคโรโบที่ชอบแสงไม่ที่ใช่เลือก combo เลือกเกียร์โดแน่นอนเอามาสามารถเล่นได้เลยทันทีนะส่วนจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกลายนะใครสนใจรีบไปติดตามที่เพจได้เลยครับมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์ครับอยากได้ ID แบบไหนนะทักแชทไปสอบถามที่เพจได้เลยนะหรือดูที่หน้าเพจเลยก็ได้ครับว่าเจอ ID แบบไหนก็รีบไปจัดเลยนะครับ เบาแสงนะก็ถือว่าเป็นตัวละครสุดท้ายนะครับตัวละครบาวทั้งหมดเดี๋ยวดูกันนิดนึงรีวิวน่าจะครบหมดแล้วนะเพราะว่าคำใบ้มันคือบราวบาวใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยบาวแสงแน่นอนต้องมาอย่างน้อยๆ1ตัวนะไม่รู้ว่าจะอยู่ดีโผล่มาเป็น2ตัวไหมอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าคำใบ้เขาคือบราวบาวนะครับ ตัวแรกนะบายกลรีวิวไปแล้วเมื่อวานนะครับนะครับตัวนี้มันเป็นตัวรอบคริสต์มาสไม่มาแน่ๆนะครับแล้วก็บาวล็อกรีวิวไปแล้วนะครับอนุบิสเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานเช่นเดียวกันนะครับ ไก่ทองก็เพิ่งรีวิวไปนะส่วนคลิปนี้ก็ตัวสุดท้ายนะก็เรียกได้ว่า5ตัว5ตัวนี้นะในตัวละครบาวในกรณีที่มันจะมาเพียงแค่1ตัวเท่านั้นนะไม่แน่อาจจะโผล่มา2ตัวก็ได้นะครับ ผมให้ตัวบราวไก่ทองกับบราวอัศวินอยู่ที่เปอร์เซ็นต์เท่ากันตัวละ 30% เนื่องจากว่าเป็นตัวที่ยังค่อนข้างจะใหม่ทั้งคู่นะครับลองลงมาผมให้บาวล็อก คือบาวล็อกมันเก่งอ่ะคือมาผมว่าคนที่ยังไม่มีนะต้องเน้นนะคือคนมีผมว่าน่าจะมีกันเยอะแล้วล่ะผมนี่มีหลาย ID เหมือนกันนะตัวบาวล็อกนะครับคือบาวล็อกยังใช้งานค่อนข้างดีไปดูคลิปแล้วกันผมว่าให้มัน 20% อ่ะให้เนื่องจากว่ามันยังเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งอยู่นะนะครับรองลงมาครับเป็นอนุวิทย์อ่ะให้ rate เหลื่อมๆกันนิดนึงนะที่ 15% นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายท้ายสุดก็คือมายากลให้ 5% อ่ะที่ให้เปอร์เซ็นต์น้อยมากเพราะว่า มันเพิ่งจะมาทีๆเลยนะในแพ็กเกจสุ่มนะครับแต่งมืดเก่าเนี่ยก็อยู่นะครับตอน10 ปีก็อยู่ผมก็เลยคิดว่าไม่น่ามาแล้วมั้งคนน่าจะเอียนแล้วนะตัวมายากลนะจริงๆจะให้ 1% ด้วยซ้ำนะ นะครับแต่ก็เผื่อบางคนอยากได้นะครับบาวตัวละครตัวไหนอยากได้ตัวไหนมาบอกกันนิดนึงใครยังไม่ดูคลิปรีวิวไปดูล่าสุดนะประกอบการตัดสินใจครับเผื่อแบบจะเปิดหรือไม่เปิดจะเก็บไว้เปิด แสงเก่าจะเปิดไว้เปิดมืดเก่าหรือจะเปิด collabo อะไรก็ได้ตัว Ranger ตัวข้างเคียงเดี๋ยวค่อยรีวิวนะตัวไหนน่าสนใจเดี๋ยวผมจะจับมารีวิวนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าคำใบ้มันคือบราวๆนะครับแสงเนี่ยอาจจะเป็นบราวหนึ่งตัวอีกตัวนึงจะเป็นตัวละครอะไรก็ได้มืดก็เช่นเดียวกันนะเดี๋ยวเราติดตามดีกว่านะครับ ตัวบาวอัศวินครับก็มาเมื่อกันยาปี 66 Ranger เพิ่งจะ 8 เดือนนิดๆนะเรียกได้ว่ายังค่อนข้างใหม่อยู่นะครับอันนี้ส่วนของ status นะมีพลังโจมตีกายถึง 1 ล้านแต่ตัวไม่มี damage skill นะพลังชีวิตนี่ 13 ล้านตัวเลขค่อนข้างจะเยอะใช้ได้ครับตำแหน่ง Ranger เป็นตัวชนใกล้ได้เลยนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่คือจรวดทางเรียบดีๆนี่เองนะ128 จุดนะครับความเร็วในการโจมตีก็กลางๆนะคู Ranger นะพอเป็นธาตุแสงมืดนะครับก็ขึ้น9ดาวจะเป็น 8 วิ max ขันครึ่งนะครับแร่ธาตุถือว่าเยอะละค่อนๆไปทางเยอะแล้วนะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ถ้าจะใช้หรือจะขึ้น9ดาวตัวนี้ผมบอกเลยนะครับว่าค่าแฝงในร่าง9ดาวเนี่ยดีกว่า Hyper Max เนื่องจากว่าผมมี ID ที่ดอง Hyper Max อยู่นะตัวนี้9ดาวจะใช้ดีกว่าแต่ว่ามันก็ปล่อยตัวช้าแล้วก็แร่ก็เยอะนะฉะนั้นเนี่ยดูเกียร์ประกอบการตัดสินใจแต่นิดหนึ่งนะครับ skill หลักที่ต้องการครับก็จะเป็น ผลักศัตรูไปยังแนวหลังทะลุด้วยนะนะครับแล้วก็ stun ด้วยนะครับ skill กว้าง 360 จุดแต่ผลักลึกอันนี้จะไม่เหมือนกันนะ skill กว้าง 360 จุดเนี่ยก็คือมันจะมียกเลิกนะตำแหน่งยกเลิกนะครับ360 จุดนะครับแต่ว่าผลักศัตรูเนี่ยผลักลึกมากๆถึง 660 จุดตัวนี้เรียกได้ว่าการผลักเนี่ยกระเด็นติดจอ PVP นี่คือกระเด็นติดจอตลอดแน่นอนครับ cooldown skill 7 วินะครับซึ่งตัวที่ผลักลึกรองลงมาอันนี้ผมจะเน้นตัวที่แบบใช้งานกันหลักๆอยู่นะเอลิสนะเกิดจากนี้เพียงเทพตอน season 1นะครับบางคนอาจจะยังใช้อยู่นะเอลิสเนี่ยผลักถึง558 จุดนะครับเล็ม550 จุดแล้วก็ซิลฟี่500 จุดอาจจะชอบตัวไหนใช้งานตัวไหนเลือกเอานะผมไม่ตัดสินใจให้นะครับซึ่งตัวนี้ผลักค่อนข้างจะลึกมากๆนะครับ ส่วน buff นะถือว่าเป็น buff ที่ดีนะครับเกราะเลือดต้าน skill วิ่งไวดีเลยถือว่าเป็น buff ที่ดีนะแล้วก็ buff หน้าป้อมตัวนี้ผมจะจำสลับกับตัว น่าจะบาวยมทูตนะด้วยความที่ว่าความสามารถอันนี้เนี่ยใช่น่าใช่ความสามารถเดียวกันกับตัวบาวยมทูตครับ barrier สมบูรณ์แบบคือตัวเนี้ยมันไม่ buff หน้าป้อมมันก็เลยเอื้อให้ ความสามารถน่ติดตั้งแต่ออกจากหน้าป้อมนะซึ่งไอตัวนี้เนี่ย มัน buff ด้วย <laughs> มัน buff หน้าป้อมด้วยมันก็เลยทำให้ barrier สมบูรณ์แบบเนี่ยเรียกได้ว่าโอกาสติดค่อนข้างจะลดน้อยลงต้องใช้คำนี้นะครับส่วนความสามารถอันนี้เนี่ยมันสุ่มติด 50 เปอร์เรียกได้ว่าถ้าเป็นช่วงที่ติดดีเนี่ยมันก็ติดดีนะบางช่วงติดไปดีก็จะเงียบๆเหมือนกันคือข้อดีคือมันก็จะวิ่งออกไปขวางเสียดายอยู่กันนะถ้าตัวนี้ไม่ buff หน้าป้อมเนี่ยจะดีมากมีบางคนบอกว่าขอแก้ได้ไหมไม่ได้ครับพวกกลุ่ม skill แบบนี้คือแก้ไม่ได้เลยนะโดน nerf ก็ไม่แก้นะโดน nerf เต็มที่ก็จะขยับไปไกล จากหน้าป้อมนิดนึงนะครับฉะนั้นก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ามันจะเอื้อให้วิ่งไปค่อนข้างจะไวมาก นะครับ ส่วนความสามารถ hyper นะแร่หนืดก็อย่างที่รู้กันครับว่ายังติดดีอยู่แหละนะถ้าเจอในลีกที่แบบว่าโหใช้ตึงๆตัวตึงๆนะก็ติดดีนะครับแร่หนืดนะครับแล้วก็ความสามารถ9ดาวนะผมมองว่าดีหมดไม่ว่าจะเป็นร่างโคลนครับ P12 ตายแล้วก็สุ่มศัตรูตายไปด้วยนะหรือจะเป็น last attack ยังไงก็ได้ครับการใส่เกียร์ผมอาจจะใส่เกียร์ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เนื่องจากว่าช่องกลางมีแก้รองเท้าเรียวนาดผมอาจจะปรับเป็นรองเท้าปีกเมฆก็ได้นะ นะเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะปรับเพราะว่าถือว่าแบกแร่เยอะอยู่เหมือนกันครับส่วนเกียร์ดัมเบลเรียวนาดนี่ skill บวกพลังชีวิตนะก็ใช้ได้ดีนะครับศักยภาพผมตีบวกน่าจะเป็นพลังชีวิตกับเคลื่อนที่ไวนะ เดี๋ยวขอดูสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์มนะ ฉะนั้นเนี่ยผมจะแบ่งนะครับว่าแบบอันนี้เอาไปใส่ตัวนี้อันนี้เอาไปใส่ตัวนั้นอันนั้นเอาไปใส่ตัวโน้นเดี๋ยวพอมีตัวใหม่ๆมาก็ถอดจากตัวเก่าเอาไปใส่ตัวใหม่ผมจะเล่นแบบวนลูปอยู่อย่างนี้นะนะครับทั้งศักยภาพทั้งเกียร์นู่นนี่นั่นครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดูครับว่าการใช้งานครับของบาว อัศวิน บาวอัศวินนะ เดี๋ยวจะมีพูดเป็นอนุบิสบ้างไหมนะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งรีวิวไปนะครับ Buff หน้าป้อมนะ นี่ครับ buff หน้าป้อมครับแล้วก็วิ่งไป แล้วก็ผลักไปยังแนวหลังนี่เราจะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อทดสอบกระดาษแบบนี้มันลึกมาก นะครับผลักไปยังแนวหลังแล้วก็ stun ด้วยนะคือเป็นตัวที่เรียกได้ว่าผลักไปแล้วว่าประวิงเวลาได้จริงเลยเรียกได้ว่านี่คือของจริงเลยนะครับเพราะว่าผลักไปปุ๊บเนี่ยศัตรูมันไป stun ลึกอยู่หน้าป้อมนะกว่าเขาจะขยับมาเนี่ยก็นานพอสมควรอาการผลักแบบนี้เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียแต่ว่าผมว่าปัจจุบันเนี่ยด้วย patch เนี้ยน่าจะเป็นข้อดีนะไอตรงเนี้ย bug หรือไม่ bug ไม่รู้ splash ป้อมบึ้มเนี่ยบึ้มง่ายแบบบึ้มง่ายจริงระยะประชิดป้อมปุ๊บเนี่ยเรียกได้ว่าบึ้มแบบง่ายมาก splash มี ranger หน้าป้อมนะหรือลำนำนะเรียกได้ว่าเจอเยอะครับคนถามมานี่แสดงว่าน่าจะไม่ได้ทันดูคลิปนะก็ลองไปดูคลิปแล้วกันนะครับ มาทดสอบกับ ranger ดีกว่า ผมคัด Ranger ของ ID หลักเลยครับสัปดาห์นี้ PVP ก็ <laughs> นะทดสอบเยอะนะครับ เดี๋ยวทดสอบกับตัวแรกแน่นอนนะตัวแรกก็ต้องจัดหนักหน่อยเพราะว่าบาวสวินเนี่ยมันไม่มี damage นะครับเราก็จะดูว่าเจอตัว damage จะรับ damage ได้ดีสักแค่ไหนนะครับมา ดูกันครับ เน้นดูนะว่าแบบเฮ้ยตัว Ranger เนี่ยมันเป็นประเภทตัวเอามาถึกนะความป่วนก็จะเป็นเรื่องของการผลักไปยังแนวหลังเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูแบบทุกๆธาตุนะว่ามันผลักแบบแม่นแค่ไหนนะครับ โอ้โห เจอบาวล็อก ไหวไหมเนี่ยพี่ ดูก่อนครับได้ผลักเขาบ้างไหมคือล็อกของ ID หลักผมอ่ะมันต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าเกียร์คือมันค่อนข้างจะถึงนะเพราะว่ามันมีเกียร์วิ่งอัปเกรดธาตุนะครับ ส่วนหนึ่งต้องยอมรับด้วยนะครับว่าเมื่อบาวสวินเนี่ยมันอยู่ในเสาเสาแสงรอบนี้มันจะโกงนะเดี๋ยวพอให้ตัวล็อกนะครับมาอยู่ในเสาเนี่ยมันก็ตายอยู่เหมือนกันนะ โอเคมาตัวพอๆกันแล้วโอ้โหแต่ว่าโดน damage ทีก็ตายนะครับพลังชีวิตผมตาย200 ล้านนะ ไม่น้อยนะแต่ล็อกมันคือล็อกนะครับแต่ถ้าเกิดไม่มีอัปเกรดธาตุก็จะไม่ถึงแน่ๆเพราะว่าผมรีวิวให้ดูไปแล้วว่า ใส่ damage 3จุดเมื่อเอา damage ออกไปจุดหนึ่งแล้วเปลี่ยนเป็นอัปเกรดธาตุเนี่ยมีความต่างนะครับแต่ความปอกเขาก็เยอะนะคือลองให้เขาได้เดินเข้ามาอยู่ในเสานี่ดิ ตายหมดครับดูครับ ตายหมดเลยอ่ะไม่ทันได้เดินผ่านเลยอ่ะ โอ้โหผมขออนุญาตเสาแม่งเหี้ยจริงคือแบบ โอ้โหนี่ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าแบบเฮ้ย Ranger มันก็ไม่ได้มี damage นะตัวบาวสวินเนี่ยแต่พอบาวล็อกเดินผ่านเนี่ยโอ้โหแป๊บเดียวปิวครับ เกียร์ไม่กระจอกนะเดี๋ยวผมไม่ดูนิดนึง ตะลึงว่ะอันนี้ผมเพิ่งตะลึงอยู่ว่านั้นน่ะว่าแบบเสามันแบบค่อนข้างจะน่าเกลียดมากนะครับ เดี๋ยวดูนะคือเกียร์ไม่น่าเกลียดนะ นี่ครับแม้ว่าจะมีพลังชีวิตแค่จุดเดียว เอาก็ไม่ได้เยอะนะแต่ว่าหลบ skill ต้าน skill โอ้ต้าน skill ไม่มีเลยนี่ว่าอาจจะต้าน skill กับเสาก็จะไม่ได้เกี่ยวกันนะพลังชีวิตเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเสานะครับคือมันดูดพลังชีวิตไปนะ โอ้โหเรียกได้ว่าตายง่ายเกินนะครับคือถ้าไม่มีพลังชีวิตนี่คือ <laughs> น่าจะแย่นะส่วนบาวสวินของผมเนี่ยก็ พลังชีวิต200 ล้านอ่ะเบาๆโอ้อย่างนี้ก็ต้องใช้คำว่าล็อกก็ยังคือล็อกนะรีวิวไปแล้วครับลองไปดูแล้วกันนะเพราะแบบโอ้ยมันค่อนข้างจะ โหดมากนะครับอ่ะตัวต่อมาแน่นอนครับเราสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าเราไม่มี damage นะเราแค่เอามาดูว่าโดน damage กี่ที มันถึงจะตายนะครับ จริงๆมันน่าจะรับ damage ได้เยอะกว่านี้นะเดี๋ยว Ranger ออกมาขายไม่ได้ไหมเนี่ย อ่ะไปต่อครับ เจอเมกูมินครับอ่ะดูครับโอเควิ่งผ่านเสามาเรียบร้อยโอ้โหก็ตายอยู่เหมือนกันนะ พูดยากแฮะตัวนี้มันไม่ใช่ tank support ด้วยนะ โอ้โหอันนี้คือไปไวมาก ไปไวมากแต่ว่าส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับนะ Ranger 9ดาว max แล้วผมก็ใส่เกียร์นะครับค่อนข้างจะ ตึงอยู่เหมือนกันนะก็เหมือนกันครับมีอัปเกรดธาตุนะครับฉะนั้นเนี่ย เรื่องของโดนหยุด5วิธีมันมีผลอยู่แล้วผมแค่ให้ดูว่ามันโดนกี่ทีนะครับคือเมื่อกี้เหมือนโดนไม่กี่ทีอ่ะ ว้าวุ่นอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเวลารีวิวแล้วแบบ Ranger มันเหมือนแบบ เหมือนแบบความเก่งมันลดลงไปเยอะนะเพราะว่าเราก็จะรีวิวตัวเก่านะครับอ่ะลองดูเดียสดูบ้างครับ อ่ะรับดู damage รูเดียสได้ไหมนะคือรูเดียส damage เขาก็ไม่ถึงขั้นโหดจัดอะไรมากมายครับ ก็หายอยู่นะ <laughs> ก็หายอยู่นะ แต่ว่าต้าน skill มันน้อยไปหน่อยนะ อันนี้ก็ต้องยอมรับครับคือเกียร์มีอยู่เท่านี้มันให้ทำไงนะ อาจจะต้องเปลี่ยนเกียร์อาวุธไหมเดี๋ยวลองผมเดี๋ยวผมลองดูนะเดี๋ยวลองดูนะครับว่าค่าต้าน skill มีผลมากน้อยแค่ไหนมีผลนะผมใช้คำว่ามีค่อนข้างจะมีผลนะครับ เกียร์ชิ้นนี้เอ้ยมันก็มีต้าน skill นี่ว่า ต้าน skill เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อเมื่อกี้ผมไปดูค่าอะไรวะเดี๋ยวก่อนนะขออภัยผมไปดูผิดนะครับ หลบ skill 95 เปอร์ต้าน skill 131จะไปใส่อะไรอีกอะไม่มีอะไรให้ใส่แล้วนะ พลังชีวิตครับ 1.2 จุด 3 จุดนะครับ200 ล้าน โอ้โห คือตัวมันใหม่อยู่นะผมค่อนข้างแปลกใจนะคือถ้าไอตอนรีวิวมายากลเนี่ยไออันเนี้ยไม่ค่อยแปลกนะครับคืออนูบิสเนี่ยผมว่ายัง ดูถึกกว่านะ อ่ะเดี๋ยวลองตัวอื่นๆดูบ้างครับ ลองเอาธาตุน้ำมาดูบ้างเอาเล็มมาอ่ะจัดเล็มมา ดูสิถ้ามันจะโดนเล็มยิงตายยิงแตกผลักกระจุยกระจายอีกก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ คือส่วนหนึ่งนะเรื่องของ patch มันมีผลอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลามีอัปเดต patch หรือมีปัญหาเลยเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่ามันเป็นความตั้งใจที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่ามัน bug หรือว่ามันโดน nerf จริงๆครับ Ranger นะครับโอ้โหดูนะ ตั้งใจจะมารีวิวแบบเป็นพระเอกนะครับก็ยังผลักได้ดีอยู่นะคือ Ranger ประเภทป่วนพวกนี้มันก็ ต้องแม่นทุกธาตุแต่มันไม่ใช่ว่าเดินไปแล้ว <laughs> มันโดนตีตายแบบเมื่อกี้นะก็ไม่ไหวอยู่เหมือนกันนะครับ ดูนะเอาจริงๆนะ ผมรู้สึกว่า ดูเหมือนมันจะบางนะครับ วิธีทางแก้ของ Ranger ที่ใส่เกียร์ไปอย่างนี้แล้วนะพลังชีวิตก็3จุดนะหลบต้านก็ไม่น้อยนะก็ลดระดับไปเลยครับลดแร่ไปเลยดีกว่าไหนๆก็จะบางแล้วอันนี้คือผมอุตส่าห์ใช้ความสามารถ9ดาวเป็นพรีชีพ2นะคือแบบนี้ได้เป็นร่างโคลนก็แทบไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่า มันก็ยังดูตายง่ายนะครับดูนะ โอ้โหอันนี้ผมยึดจากรีวิวนะ มีคลิปเอาไว้ก่อนเดี๋ยววันหนึ่งมันแข็งแกร่งขึ้นมาก็เอาคลิปนี้มาให้ดูอีกครั้งหนึ่งหรือทดสอบแล้วก็เปรียบเทียบกันดูนะครับว่ามันเป็นไงบ้างแต่ว่าเรื่องของเสานะต้องยอมรับนะว่าเสามีผลมากๆใน PVP สัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ระยะก็มีผลอยู่เหมือนกันแหละนะเพราะว่า Ranger บางตัวมันเดินช้าเดินไวตำแหน่งการยืนนะครับ ไปสูสีกับเลมเฉยเลยอ่ะผมว่า ถ้าออกรูปนี้นะ การใช้งานก็ ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะเดี๋ยวลองจัดธาตุไฟมาดูสักตัวหนึ่ง ไอดีนี้ธาตุไฟเฮ้ยผมก็มีอยู่นี่ว่า ลองให้หมดครับถ้าสมมติมันจับไม่ไหวจริงๆนะ ก็เอาเป็นตามนั้นครับ คือถ้าจะใช้คำว่าก็เกียร์ไม่ดีไม่รู้จะเอาดีกว่านี้ที่ไหนแล้วนะเมื่อกี้ผมทดสอบไปแล้วนี่ไฟไปแล้วน้ำก็แล้วไม้ก็แล้วนะ นะครับก็ ไม่เหลือละ มืดก็ไม่ต้องทดสอบแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีอะไรนะเดี๋ยวลองเอาไฟแบบธรรมดาธรรมดาดูหน่อยลองเจอรีไวดูซิ กูหน้าคืนสักดอกหนึ่งแล้วกันนะครับ รีไวเนี่ยผมมองว่ามันดีตรง ความสามารถนะเรื่องของการใช้งานเนี่ยคือยังเห็นอยู่นะท็อปต้นนานครับเนื่องจากว่า combo นะแล้วก็ จากการที่ผมเนี่ยมีทั้งรีไวนะครับแล้วก็เอเลนอยู่ใน ID เดียวกันนะของ ID หลักนะคือเหมือนมันต้องอยู่คู่กันอะยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าส่วนหนึ่งนะอย่างที่บอกนะครับว่า ตัวไหนอยู่ในเสาไฟค่อนข้างจะเสียเปรียบ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวธาตุไฟอยู่แล้วนะอยู่ในเสาก็จะหนักกว่าเดิมครับโอ้โห หมดเลยครับพี่ ไม่เหลืออะไรให้รีวิวเลยครับตามนี้ดีกว่าเล่นเป็นทีมดีกว่าเหลือจะกู้หน้าได้บ้างครับ โอ้โห ปวดตับเลยนะเนื่องจากว่าการรีวิวเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะรีวิวแบบค่อนข้างจะสดอยู่เหมือนกัน ด้วยความที่ว่าบางที Ranger ตัวนั้นๆน่ะเราก็เล่นไปเรื่อยๆครับ PVP ก็อาจจะไม่ได้เล่นเยอะเท่าไหร่ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าสมมติมีคนถามมาว่าพี่ Ranger ตัวนี้มัน ดูแปลกๆใช้งานดูแย่ลงครับเราก็จะดูเสียงอื่นๆด้วยนะถ้าสมมติเสียงอื่นๆเขาบอกว่าเอ้ยยังดีอยู่นู่นนี่นั่นเนี่ยฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเฉยๆแล้วมันก็จะเป็นเรื่องของรายละเอียด Ranger นะครับลีกที่อยู่ศัตรูที่เจอเกียร์ที่ใส่ นะก็จะค่อนข้างมีผลอยู่แล้วครับเพราะว่าบางคนคือเกียร์เขาถึงนะเขาก็ยังใช้ได้ดีหรือมี combo อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งเมื่อกี้ง่ายๆเลยครับคือตอนแรกในใจกะว่าเฮ้ยบาวสวินมันต้องเจ๋งแน่ๆเลยครับพอมันผลักศัตรูไปติดป้อมนะ Ranger splash แป๊บเดียวป้อมบึ้มครับจบเลยครับทั้งเกมได้เองเกมต้องรับโหดแน่นอนครับโอ้โหพอมารีวิวปุ๊บพี่แพ้มันทุกตัว คือแพ้แบบ ถ้าสมมติแพ้แบบโอ้โหยื้อกันจนสนิทกันอ่ะอันนี้จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยเวลาผมรีวิวผมจะให้ดูแบบนี้ว่า เฮ้ยมันแพ้นะแพ้อยู่แล้วไม่มี damage แต่รายละเอียดอ่ะคือเฮ้ยยืนคุยกันนานไหมอันนี้เหมือนไม่อยากจะรู้จักกันเท่าไหร่ รีบๆไปดีกว่านะ อ่ะแต่เล่นเป็นทีมนะ ก็ ด้วยศัตรูแต่ยังไม่โหดนะครับแต่ป้อมไปไวมากจริงๆนี่ นะฤทธิ์ของสเปซป้อมบึ้มนะครับ พอชิดป้อมปุ๊บนะมี ranger ขวางนิดนึงนะครับอันนี้ดูอ่ะเดี๋ยวลองดูนะ อ่ะน้องคนนี้นะก็อย่าได้เสียใจครับ249ล้านกับพลังชีวิต ลองจับไปทดสอบกับตัวอื่นๆดูอ่ะน้องเนี่ยอาจจะมีเพื่อนนะจับ ranger ทีละตัวครับมาทดสอบกันดูนะอาจจะไปทดสอบกับตัว hyper max ก็ได้หรือ9ดาว max ก็ได้นะไปทดสอบดูนะว่าเฮ้ยมันรับ damage ได้ดีไหมคือผมต้องบอกอย่างหนึ่งด้วยความที่ว่าบางคนเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีข้อมูลจากเกมอื่นๆซึ่งมันอาจจะเทียบกันไม่ได้คนมาจากเกมอื่นส่วนใหญ่บางเกมเขาจะทำข้อมูลชัดเจนทำตัวเลขชัดเจนเฮ้ยตัวเลขพลังชีวิตสูงมากเว้ยตัวนี้เป็นตัวแทงที่โคตรจะถึกเลยใช้งานจริงก็ถึกมากๆพอมาเป็นเกม Line Ranger ปุ๊บตัวเลขไม่ค่อยช่วยนะผมบอกเลยนะ บางตัวเนี่ยตัวเลขน้อยมากพลังชีวิตนะครับโอ้แต่ยืนนานทั้งวันเลยพี่นะก็เคยมีมาแล้วครับมันเป็นเรื่องของ พลังซ่อนเร้นตามนี้เลยนะ PVP ตีซ่อนเร้นนะคือมันจะเป็นพวกค่าแฝงนะที่แบบว่ามันจะเห็นว่าเฮ้ย Ranger มันถึกมากถึกน้อยเนี่ยค่าแฝงครับตัวเลขผมจะดูเอาไว้แบบเป็นเกณฑ์เฉยๆอะว่าตัวเลขคือประมาณนี้ครับ พลังโจมตีอย่างนี้นะบางตัวนะครับคือเราเห็นแล้วล่าสุดนะที่แบบบทจะ buff ครับตัวเลขเท่าเดิมเลยครับตีแรงขึ้นเฉยนะครับ อีก patch หนึ่งเข้ามานะครับผ่านไปเดือน2เดือนนะตัวเลขเท่าเดิมครับตีเบากว่าเดิมเฉยนะครับจากนั้นเนี่ยผมถึงบอกว่าตัวเลขกับผมไม่ค่อยสนผมจะสนการใช้งานจริงซะมากกว่าว่า ตีเข้าไหม ตีแม่นไหม หนักแค่ไหนตัวเลขจะยึดไปตรงประมาณนี้เราว่าแบบเวลายิงเข้าอ่ะมันก็จะยึดตามตัวเลขว่าหนักมากน้อยแค่ไหนแต่อย่างที่บอกว่าดูเอาไว้เฉยๆตัวเกมนะเขามีการปรับได้นะตัวเลขเท่าเดิมตีหนักขึ้นนะครับตัวเลขเท่าเดิมตีเบาลงนะครับพลังชีวิตสูงมากแต่ไม่ถึกจริงตามที่ใช้งานในอดีตมีหมดครับทั้งตัว บรามูนเวสบอลมูนเวสบอลอย่างเงี้ยตอนนั้นเนี่ยตัวเลขพลังชีวิต status พลังโจมตีสูงมากโอ้โหใช้จริงอย่างง่อยเลยก็มีอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ก็ ตัวนี้เสียดายนะผมอุตส่าห์รีวิวตัวซ้ายกล่าวว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้ดีนะครับ คือแบบนี้อาจจะปรับเกียร์เลยผมว่าจะเอารองเท้า เลี้ยวดาดนะไม่ใช่ดิรองเท้าปีกเมฆรองเท้าปีกเมฆนะมาแทนรองเท้าเลี้ยวหนาดซะเลยนะเพราะว่าเนี่ยอุตส่าห์ใส่ให้มันมีทั้งหลบ skill กับต้าน skill ที่ค่อนข้างจะสูงนะคือตั้งใจจะเอามาถึกแล้วก็ ให้มันยืนค่อนข้างนานๆช่วยนะช่วยผลักนะครับแล้วก็ combo ทีมผมเนี่ยมันเป็น combo แร่หนืดด้วย ตั้งใจจะเล่นแบบนี้นะอ่ะแต่เดี๋ยวดูก่อนเพราะว่า ID เนี้ยมันสมมุติผมเล่นนะจบ เพชรหนึ่งนะจบเพชรหนึ่งหรือ Master 3เนี่ยมันสามารถจบได้นะโดยตัวภาคพื้นนะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวดูการเล่นเป็นทีมแล้วกันนะถ้าสุดท้ายผ่านผมก็เล่นไปก่อนใช้ไปก่อนส่วนเพื่อนๆถ้าทดสอบใช้แล้วรู้สึกไม่ดีไงก็มาคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะซึ่งผมคิดว่าเกียร์ผมใส่ ตึงอยู่นะมันอาจจะติดที่แรกเยอะไปหน่อยครับแต่ว่าก็ ทดสอบแล้วก็แพ้เละนะอ่ะใครเห็นยังไงบ้างใครใช้เป็นยังไงบ้างมาบอกกันหน่อยนะอย่างที่บอกนะว่าบางทีเนี่ยทดสอบเดี่ยวกับการเล่นเป็นทีมเนี่ย มันจะแตกต่าง <laughs> แต่จริงๆตัวเนี้ยทดสอบเดี่ยวมันควรจะถึกได้มากกว่านี้อ่ะผมก็ยังเห็นอยู่ดีนะว่ามันควรจะถึกได้มากกว่านี้ครับ Ranger ตำแหน่งนะครับเป็นตัวแทงหลักนะจุด70เนี่ยไม่ใช่ tank support เดี๋ยวนี้ tank support เนี่ยถ้าเปราะจะไม่ว่าเลยอย่างเช่นตัวนี้ไม่ได้ถึกนะตั้งแต่แรกนะครับเพราะว่าเขาเป็น tank support แต่เนี้ยมันเป็นแทงหลักว่ะทำไมมันเป็นแบบนี้นะอ่ะเอาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะซึ่งใครไม่มี ID เล่นนะอยากได้ ID ครับดูรีวิวถามเพื่อนดู top ตำนานยังไงก็ได้ครับแล้วก็ไปหาซื้อ ID เลยนะที่ร้านซื้อขายดีร้านนี้นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับก็ไปหาเลือกเลยนะ ID สวยสะอาดแล้วก็แกะกล่องใช้งานได้เลยครับอะโคโรโบที่ชอบสั่งเวทที่ใช่เกียร์โดนแน่นอนครับ combo แบบไหนจัดมาแล้วก็เล่นแบบโหดๆได้เลยครับส่วนจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ID สวยสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกไลน์ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์นั้นเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอาสาย ID ไม่ควรพลาดนะถ้าไม่ใช่สาย ID ก็ติดตามได้ครับข่าวสารเกม Ranger นะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆมีอยู่เรื่อยๆครับตามลิงก์ที่แปะเอาให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับโอเค เห็นยังไงบ้างอยากให้บาวแสงเป็นตัวไหนคอมเมนต์บอกกันได้ครับโอเควันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ